โอ้โหพี่น้อง เมืองไข่ คนน่ะมัน ตัวหน่อยจงไว้ใส่น้ำพี่น้องคนน่ะ ตำเอาจะน้ำครับผมตัวหน่อยเฮ็ดค่าเฮ็ดเลยบ่ได้ทายให้เมือง วิธีการตำเอาน้ำมันเอาเนื้อมัน คนน่ะเอาเนื้อปูบ่แม่นเนื้อมัน นี่ จงไว้โรยหน้าพร้อมอุ้ย อ่อมอีปูอ่อมอีปูพี่น้อง มึง
นั่นที่ป่ามาแล้ว
โอ้สุดยอด
กินแล้วปลาร้าบ่
โอ้สวัสดีครับพี่น้องมา อ่อมอีปู อู้เขาไม่มึงนี่ล่ะขาวโบเลย มาพี่น้อง
แม่กินข้าวกันนะ
อ่อมอีปูแซ่บๆครับผมขุดมา ตำดีๆแค่ว่าพานี่ไปหาหมอหึงมา
แม่กินข้าวกันนะ เดี๋ยวแม่มา
ตัวหน่อยกับค่าซักผ้า
กินข้าวกันครับ แม่หิวข้าว
มัน ครับ ตำดีๆตำเอาแต่น้ำมัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จงโตมันจงโตมันไปโชว์ เดี๋ยวสิ พี่น้องว่าอหยังคืออ่อมคือดำๆเนาะ แซ่บคัก
เอาไหม
แซ่บครับ มันดี สุดยอด
นี่ละที่เขาไปเฮ็ดน้ำปูแม่นบอก
มันต้องใช้เวลาแหมพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวแม่จ๋าเอาให้แม่จ๋ากินข้าวก่อน เออแม่ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
แซ่บใส่ผักหน่อยโพด แต่หน่อยใส่น้ำหลาย เลยบ่ฟูไข่ แซ่บครับ ปื๊ดเขาไหม้ไหม มึงขาวจั่วเลย นิ่ม พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ยข่อยสั่น
นั่นนั่นนั่น
ที่นี่ไปหาหมอมา หมอว่าปอดอักเสบพี่น้อง ลบอากาศ ครับบ่ดีขึ้นก็จัง ได้ไปแอดมิด มึงตาหน่อยแกให้มึงพูดอ่ะเห็นบ่มัน ครับ
โอ้ย
มันว่าคือหลายครับ มันเฮ็ดยาก กว่าสิมาตำกว่าสิ ตำ เอาน้ำเอาเนื้อมัน ก่อนเอาอีก จนว่าแพ้ว่ามาจากโรงพยาบาลอ่ะ อร่อย เฮ็ดบ่ทันแล้ว
โรงพยาบาลคนบ่ค่อยมีมื้อนี้
เออ
มันท่าโดนย้อนนั้น ตรวจไข้หวัดใหญ่ มันต้องรอผลเด้ชั่วโมงหนึ่ง
แซ่บครับ เดี๋ยวจะไปหาขุดอีกอยู่
หมอตรวจให้เบิดเลยนี่ ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งโควิดบ่มีจักอัน มีแต่โรคหอบเพิ่นล่ะ ปอดอักเสบเพิ่นล่ะ มีแต่อันนี้
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน
หมอก็เลยว่าพ่นยาเรื่อยๆ พ่นยาตามที่หมอบอกเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันบ่นั่นก็ ให้ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าได้พ่นฉุกเฉินน่ะให้ขึ้นไป แล้วเพิ่นพ่นมาให้แล้ว จ๋า ฮะ
เอายังก็ลูก เอาตุ๊กตา
อันนี้อยู่ข้างเจ้าไปหรอ ไปคือว่าอยู่ข้างเจ้า
เดี๋ยวได้เอาใจลูกก่อนพี่น้อง
ป้อนยาหัวตะเลียวป้อนยาแล้วก็เอาลงอู เล็กน้อยขายหลาย โอ้อมีกระปูแซ่บ
โอ้ เทน้ำลงใจอีกสดน้ำเสียบดิน้ำมันมันดีไหม เอาลูกเอา กอด เดี๋ยวถามมาปลุกเลยลูกเทมันรดเนี่ย
แซ่บแม่น้ำ
เสียบ
เขาว่าเฮ็ดน้ำยาก็ได้เด้แม่นบ่ แม่นบ่
จักว่ะ
น้ำยาปู
แม่น
ใส่กะทิ
ตำ คือกันนี่แหละ บ่ใส่กะทิตำคือกันจังซี่แหละ
เด้
ใส่กระชายอะไรอย่าง
อืม มัน
มึงแกมึงเนี่ย คนน่ะคนมัน
ลูกมาขุดเศร้าๆ
บ่ได้ใส่ไข่เลย แล้วคนอยากให้มันเข้มข้นกว่านี้ก็ต่อไข่ใส่
บ่ บ่เอาเทียมข้นแตะอีปูนี่แหละ
เตี้ย
บ่ว่าเฮาเฮ็ดนี่แหม
บ่
อุ้ยพี่น้อง
มันบ่
พูดอ่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งอีกจักหน่อยก่อน
ให้เดียวบ่เนี่ย
มันมีกี่ตัวมันคุณเนี่ยค่อยๆเก็บมือพร้อมนะ
ก่อน
สุดยอดมั้ย เนื้อหลายพร้อม
มัน
พริกอย่างเดียวมันขี้คร้าน ตำแล้วมันมาเอาเทน้ำลงกรอกอีกตำอีกแหมพี่น้อง
กองเขาเอิ้นกอง
มันละเอียดเด้ กอง มันละเอียดเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดได้ง่ายๆเด้
ว่าลูกข่อย คันได้เขียวเขียวเขียวเด้คันเพิ่นบ่มีแฮง เดี๋ยวข่อยไปเอาลูกก่อนนะพี่น้อง
พี่ลาเจียวหยัง
เอาเลยเดี๋ยวข่อยกินที่เบิ่งก็ได้
แซ่บมั้ย เพิ่นบ่มีแห้งก็ต้องเอาใจพี่น้อง เดี๋ยวเอาหน่อยซักผ้า ซักไว้แล้ว
ตั้งแต่มื้อเช้านี่ติแต่เดือดๆคน
เทั้งซักเทั้งเฮ็ดอีปูพร้อม
อย่าเป็นเด็กทารกมันบ่ดี
เอาผ้ามาปกครับ ยามเพิ่นบ่มีแห้ง เพิ่นก็งอแง เอาใจ อยากให้แม่อยู่ใกล้ๆนะ มันสีบ่งามซื่อๆเด้อ ออมอีปู
พ่อหนู มึงเอาอีปูก่อน
<laughs> สิมากินออมอีปูป่ะ
มา ไม่ได้กิน แต่มันซื้อต้องตำ อีปูนอนซื้อ
หือ
มันต้องอีปูนอน
อีปูนอน อีปูนอนแล้ว
สวัสดีค่ะนะแม่
นี่
ค่ะ
อีปูนอน
อีปูอีมึงนี่อยู่ใส่
มือตาแดง ฮะ
พ่อกินได้บ่
กินที่หลากินบ่ได้แล้วเอ้ยเฮ้ยอันนี้น้ำ
มันบ่ได้
ไปกิน KFC มาบ่ ค่าแม่พาไปโรงพยาบาล แม่จ้างกิน KFC บ่
พ่อกินอันนี้ด้วย
เออ พอก็อึม
พ่อกินนี่
มามาลงมานอนแม่จะกวยเร็วๆแม่จะได้เฮ็ดเวียกหลายอย่างมา มาลูกมา
มา
เดี๋ยวไปขุดมาให้ในจำ
แม่มา
ยังเสีย อ้วนอ่ะมัน
ตาของหนู
มา มา พวกซื้อบ่ พวกน่ะมา มา มา
พ่อดู
จ้ะ
มือ
เคี้ยว
พ่อมือนี่
เออ เคี้ยวดีๆ ยำหมดตัวพี่น้อง
พ่อดูนะ
อย่าไปเฮ็ดหัวพ่อมันสิบาป
พ่อ พ่อหัน พ่ออยู่นี่
หายใจดีขึ้นหรือยัง
พ่ออยู่นี่
ทำไม
แม่พ่อ
น้ำตาออก
หันอย่างนี้
น้ำตาทำไมออก เอ้า เส้นผมใครอยู่บนเฮียนน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะ เส้นผมแม่นั่นน่ะ
เอามาก็ใส่
<laughs> แม่ตัดผมแล้วไปกองไว้นั่น มด หนูเอ้ยนั่น นกมันคาบมา
ไม่ใช่ทั้งหมด
ดูเลย
คาบอะไรอ่ะ
คาบเส้นผมแม่
เหรอ
ใช่ไหม เพราะมันแดงๆ อ่ะแม่นะ ใช่ไหม ว่าใช่นะ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เหลือไว้ให้แม่ป้ากิน จ้า ผมบ่ทันอิ่ม
หน่อยแล้วเหลือไว้เพ่
พูดน่ะ เนื้อมัน เนื้อมันเนี่ย
มันอีปู
ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ